ศิลปะแหลมคม เอาละครับวันนี้วันศุกร์ที่ห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเราจะไปที่บ้านพี่พันธ์กันเด็กๆสิบสามโซนพร้อมแล้วนะครับ นะครับเด็กๆตั้งใจฟังเงียบๆนะครับ เดี๋ยวที่ที่เราไปเนี่ยเขาเรียกบ้านพิพิธภัณฑ์ เขามีคำคำขวัญอันหนึ่งง่ายๆสั้นๆว่าเก็บวันนี้พรุ่งนี้เก่าแล้ว เนี่ยของเก่านี่จะมีประโยชน์สำหรับเรานะครับเพื่อจะสอนเตือนว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณครูแอบมาที่องค์พระก่อนนะครับ เพราะว่า เรา บ้านพี่พันธ์เปิดสิบโมงตอนนี้มันเก้าโมงเศษๆนะครับก็เด็กๆก็มีโอกาสมานะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอที่บ้านพี่พันธ์นะครับออกแบบโดย อาจารย์สิงห์เครือศรีแต่ยังสร้างไม่เสร็จในสมัยท่านท่านก็เสียชีวิตก่อน นะครับ อืม คุณครูจะให้นับนะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กหญิงนับก่อนนะครับข้างหลัง พอใจใจนับใจใจครับ
ใจใจ
ใจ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 นับหนึ่งใจใจหันไปหาทางที่ นะครับพอดีหันหน้ามาหาคุณแหลมลูกตั้งใจ
ใจใจพูดหนึ่ง
ถ้านับแล้ว
ก็นับสอง
ไม่ได้ไม่มีสมาธินับใหม่วนอยู่อย่างเงี้ย จนถึงเย็น
แล้วเราก็
จนถึงมืด
สามเออนับและนับ
ค่ำและและต้องมีสมาธิ และให้รู้ว่าเพื่อนเนี่ยเขานับมาถึงไหนแค่นั้นเอง นะครับการนับเนี่ยมันเป็นเรื่องการสามัคคีจริงๆถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยนะครับแล้วมัวจะไปยุ่งสนใจคนอื่นตอนนี้สนใจแค่เพื่อนรอบข้างที่อยู่ด้านขวามือของเรา แต่เวลาคุณแหลมบอกให้นับปุ๊บให้หันหน้ามาทางซ้ายก็นับ หนึ่งคนต่อมาสองคนต่อมาก็สามอย่างนี้นะครับอ่ะลองดู พร้อมหรือยังครับใจใจ
ใจพร้อมยัง
นับหนึ่ง
ใจใจพูดดังๆหนึ่ง
หนึ่งลูก
หนึ่งดังๆ
หนึ่งอ่ะ
นับดัง
พอดี
นี่หกไม่นับซ้ำปากเก๋าเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเริ่มต้นใหม่อ่ะมาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ปุ๊บแล้วค่อยเริ่มใหม่เอาใหม่ใจใจหนึ่งใหม่
สามสิบอ่ะผู้หญิงสามสิบอ่ะต่อด้วยผู้ชาย
พี่เจ
พี่เจ
สามสิบเอ็ดลูก
สามสิบเอ็ด เอาใหม่ เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ จะหือทำไม อ่ะคุณครูจะบอกให้ผิดที่พี่โฟสคนเดียวไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่
ใจใจนับ
ทุกคนตั้งใจนะอยู่ในแถวใจใจนับหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ อยู่แค่คนข้างๆทุกคนหันหน้ามาหาคุณแหลมเนี่ย ไม่ต้องสนใจเพื่อนเลย เด็กๆกำลังทานอาหารกลางวันนะครับวันนี้เป็นข้าวมันไก่ เราอยู่ที่ องค์พระนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลนะครับ ก็ทานข้าวกันเรียบร้อยมากนะครับคุณพ่อคุณแม่ดูเลยครับ ทั้งหมดห้าสิบสองคนนะครับก็มีระเบียบวินัย นะครับทานพร้อมๆกันได้ เด็กๆก็น่ารักมากนะครับเคารพสถานที่ ได้ดีนะครับถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดีเนี่ยนะครับการทำอะไรพร้อมๆกันก็ดูไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่วุ่นวาย นะครับทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบสองคนนะครับแต่เขาก็เรียบร้อยไหมครับ น่ารักมาก เด็กๆทานข้าวอยู่ตรงองค์พระครับ มีสมาธิมากก็ตั้งใจ นะครับในการทานอาหารดีมากนะครับองค์พระ สวยเลยนะครับบรรยากาศอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะไปหา ทานอาหารกลางวันแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับก็มี มาที่ค่ายแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นองค์พระสวยและบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ เป็นสวนเห็นไหมครับ ถ้าใครเคยมาองค์ พุทธมณฑลแล้วก็จะเห็นว่าสะดวกสบายมาก นี่คือคุณน้องใจใจนะครับ น้องใจใจมาทำอะไรครับ เอางานมาทำไมครับ มาส่งให้ใครครับ ส่งให้ครูแหลมเหรอครับ คุณครูอยู่ที่องค์พระนะครับ ตอนนี้กำลังเจอสิ่งมหัศจรรย์อันหนึ่ง นี่คือ เก้าอี้หินขัด นะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเด็กๆและคนยังไม่เกิดเลย ปรากฏว่ารากของไทรนี่นะครับ พันไว้เลย <laughs> สุดยอด โอ้โห อ้าวเจ๊จ๋าเอาอะไรมาให้คุณแหลมกินครับ คุณครูไม่ใช่ลิงนะครับเอาอาหารลิงมาให้เนี่ยครับ
ไม่ใช่
อันนี้อะไรครับ
กล้วย
กล้วยเหรออ๋อของคุณแหลมเหรอ ให้คุณแหลมทานเหรอขอบคุณมากนะครับ นี่คุณน้องปลาเก๋าครับเป็นไงครับปลาเก๋า ชอบป่ะ สนุกดีนะอะไรทำงานสวยด้วยอ่าไปตัดเส้น แล้วได้ลงสีน้ำนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้วเด็กๆก็เริ่มทำงาน เสร็จทยอยเสร็จกันนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ มาเก็บรายละเอียดนะครับ ตัดเส้นเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาลงสีน้ำแบบนี้นี่นะครับ เนี่ยเสียงนกร้องครับเวลาทำงานเสร็จแล้ว เด็กๆก็วิ่งเล่นกันแล้ว นะครับ ใจใจอย่าจับไฟอย่าจับไฟ โอ้โห สนุกกันใหญ่เลย ใจใจมันเลยอะครับ โอ้ได้วิ่งเล่นสนุกสนานใหญ่เลย
น้ำของฉัน กระติกน้ำเดี๋ยวเขาเอาไปกลับบ้านเลย
แสบด้วยว่ะ
อันอันนี้กระติกน้ำของหนู
มั่วละมั่วละใจใจ
น้ำของมาอันนี้ของหนู แค่เล่นกันเฉยๆครับ
แกล้งเหรอแกล้งเหรอแกล้งเขาเหรอ
เปล่า เขาคิดว่ากระเป๋ากระติกน้ำนี่เป็นของผม
อ๋อ
เนี่ยเป็นของเขา
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แสบมากครับ
เติมน้ำตรง
เราค้นพบค้นพบ เด็กตู้ครับ กริ๊งกริ๊งมีโทรศัพท์มารับหน่อยครับใจใจ รับโทรศัพท์หน่อยครับ ใจใจครับโทรศัพท์ดังครับใจใจ กริ๊งกริ๊งโทรศัพท์ดังรับ ใครโทรมา
โสด
ปิดเลยเหรอเอาแล้วโทรหาหม่าม้าสิวันนี้เราอยู่ที่ไหน หม่าม้าบอกว่าไง
มามาบอกว่าอย่าหลงทาง
อ๋อบอกว่าอย่าหลงทางเนาะอืม เด็กก็เสร็จแล้ว
อนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
อ่าเชิญเลยค่ะไปเลยค่ะระวังเหยียบน้ำแฉะเปียกนะลูก
เขายังล้างเลยเดี๋ยว
<laughs> เด็กก็วิ่งไล่เล่นวิ่งไล่จับไปครับ
ตอนนี้อ่ะ ตามเขามานะ
เรา ขอบคุณ ผู้ใหญ่หลายท่านที่ท่านสร้าง เกิดอะไรขึ้นนี่เดินอ้อมนี่สิลูก ตรงนี้ไม่แฉะเห็นเปล่าเดินตรงนี้เออเนี่ยเดินตรงไปอย่างเงี้ยอ่าแล้วเดินตรงไปเลย ตัดตรงไปเลยลูกนั่นไปห้องน้ำนั่นน่ะ เดินมองที่ต้นไม้ก่อนเห็นตัวอาคารไหมนั่นแหละครับห้องน้ำอยู่ตรงนั้น พอดีสู้สู้เดี๋ยวคุณครูไปตามพี่เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นมามีงานให้ทำแล้วเฟิร์น พอดีมานี่ก่อนลูกพอดี อันนี้เป็นแก๊งพี่เนียบครับ เจียงไปตัดเส้นอ่ะอ๋อนั่งตัดเส้นเลยตัดเลย นี่ครับ
เสร็จแล้ว
เสียงแจ๋นๆเนี่ยไม่มีใครครับบีบี
นี่ถูกได้ป้าใครได้ใครได้เลือกการ์ดยิงฉุบอะ เล่นได้กี่คนอ่ะ
มีสนามหญ้ากว้างเงี้ยก็ดีอย่างเงี้ยครับเด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนานมาก เขียวได้อากาศดีเลยครับ
เขาเล่นด้วยได้ไหม
โมกไม่เมอ
พ่อตัดเส้นเลยลูก ไอ้ทำไปไม่ต้องมอง
นี่พี่โป้ของเราครับ ไอ้ไอ้ไอ้มีสมาธิอยู่งานลูก งานเขาดีนะครับวันนี้เนียบด้วย ส่วนปลาเก๋าของเราเสร็จตั้งนานแล้วใช่ไหม สบายมากปลาเก๋า สนุกเลยอากาศดีด้วย ชอบไหมคุณครูพามาข้างนอก
แต่อยากไปสวนสยามมากกว่า
อ๋อเหรอคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันรุ่นที่สามพี่โป้งเรานะครับว่า ตั้งใจมุ่งมั่นมีสมาธิหน่อย วันนี้ก็ คุณ พี่โมกเราก็ทำไปร้องเพลงไป พิมพ์ภูมิ
สีน้ำกับพี่โจ๊ก
ตั้งใจนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของสีน้ำนะครับ ทุกคนต้องมาลงสีน้ำตรงนี้ หัวแหลมเราอยู่ตรงนั้นกำลังลงสีอยู่นะครับ อืม
ครูแหลมนกเข้าไปในรถเราแล้วอ่ะ ฉันก็ได้ Happy Tree Friends ตัวเนี้ยแหละ ครูแหลม
ครับ
นกเข้าไปในรถตู้แล้ว
เอาเหรอ น้องดีนบอกว่านกเข้าไปในรถนกเอี้ยง
ไหนพี่มาหลอกเขาว่ามันไม่เป็นเฮ้ยน้องมันอยู่ในรถเขาอ่ะ ไปเลยไป ไป มันเป็นนกกระจอก
เด็กไปไล่ ส่วน เสร็จแล้วนะครับก็ มาวิ่งเล่นนี่ครับ เข้าแถวนี้นะครับไม่มีอะไร แต่ว่างวดนี้ดีมากมีประโยชน์ไม่ใช่ไอติมนะครับกลายเป็นโยเกิร์ต เด็กๆก็แวะ
โยเกิร์ตอีกหนึ่งค่ะอาจารย์โยเกิร์ตหนึ่ง
เอ็ด